เย้ฮูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เกม Minecraft กันนั่นเองทุกคน เกม Minecraft เอาชีวิตรอด ใน EP ที่2นั่นเองทุกคน เย้ ใน EP นี้ สิ่งที่เราจะทำนั่นเหรอ คืออะไร ยังไม่มี ใช่ นี่คือบ้านเรานะคนบ้านเราอยู่ข้างหลังนู่น บนนู่นนะทุกคนนะ คือต้องคิดว่าเราจะไม่สร้างบ้านแล้วนั่นเอง แต่เราอ่ะจะอยู่กับชาวบ้านเลย โดยการจะพัฒนาหมู่บ้านแห่งนี้นั่นเองทุกคน เราจะว่าเช่นแบบ อะไรนะ หาอาชีพให้ชาวบ้านทำ แล้วก็แบบ ทางไม่ใช่สร้างกำแพงเมืองอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวใน EP นี้เราก็ต้องหาทรัพยากรก่อนนั่นเอง เราทำไม่ได้หรอกถ้าเรายังไม่มีทรัพยากรนั่นเองนะทุกคน แต่ตอนนี้คือหิวอาหารชิบหายเลยอะชิบหายไววอดเลยอะทุกคน แป๊บนึง เดี๋ยวเรา ขอข้าวหน่อยนะ อ่ะ ไม่โตเหรอ เอาข้าวยังไม่โตทุกคน แป๊บนึง อันนี้เป็นแครอทอะนะ ข้าวอยู่ไหน อ๋อนั่นไง ชึบโอ๊ยตายอีกแล้ว เอาทำขนมปัง เราจะมาทำขนมปังกันนะทุกคน ขอหน่อยนะคุณชาวบ้านทั้งหลายแหละ ชึบโอเค พอยังอะ ขี้เกียจขึ้นไปบ้านทุกคนมันอยู่ไกลอะ นี่ถึงบ้านเราแล้ว เราก็จะมาคาบขนมปังกินกัน อันไหนอันนี้ใช่ไหม เข้ามา พอยังพอแล้ว ขนมปังอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อนี่ ชึบ 4 อันกินสิ โอเคเต็มแล้ว เก็บของเข้าไปทุกคนโดยของเรามีน้อยนิดมากเลย แป๊บนึง ไป เราจะออกไปหาทรัพยากรธรรมชาติกัน เผาเหล็กก่อนทุกคนเผาเหล็ก ชึบ ชึบโอเค ต้องเอาเตียงนอนไปเผื่อ1 อันเว้ย โอ้ย ขอหน่อยนะ เดี๋ยวเพิ่ง ชึบเหล็กเรามันเสร็จอุ้ย เหล็กเราเสร็จยังอะ เหล็กเราเสร็จยังอะทุกคน เราต้องวิ่งไปดู มันอยู่ไกลนะ เราจะพัฒนาเอาได้แค่2 อันจริงด้วย ชึบ มีคนอยู่ไหมเอ่ยทางนี้ โอ้โห ชึบชึบ ไหน มีแต่ถ่านหินเต็มไปหมดเลย อ๋อไม่เต็มนะ มีไม่กี่อันเอง ถ่านหิน เรายังไม่เห็นอันนี้เลย เขาเรียกอะไรนะ เอา ป่าไม้เชอรี่ ใช่ อะไรอ่ะ อ๋อ ดอกไม้ ทำไมไม่มีเหล็กเลย เหล็กไปไหนหมดเนี่ย อู้ โอ้ย อือหือ ทุกคนเราเจอป่าไม้เชอรี่แล้ว โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำเลย มาแล้วทุกคนป่าไม้เชอรี่ของเรา ถ้าอย่างนี้เราต้องตัดเผื่อแล้วไหมล่ะ ต้องตัดไปซะแล้วนะทุกคน เราจะไปพัฒนาหมู่บ้านของเรา เอาหินแล้วก็ ตัดไม้กลับบ้าน ก็ถือว่า เรามาหาไม้ก็แล้วกัน ขวาน น้องขวานมาแล้ว เราก็ลุยตัดไม้เลย ไหนละไม้ เอานี่ไง โอ้ย อะไรกันเนี่ย มาทุกคน เราจะไปตัดไม้กันยาวๆ โอ้ ไม้เชอรี่ สีชมพู เราจะตัดกลับไปไม่เยอะนะทุกคน เพราะว่าขี้เกียจตัด เราได้ต้นมันมาแล้ว เราจะกลับไปปลูกอยู่ที่หมู่บ้านของเรา แล้วก็ อุ๊ย ไม่เอาดีกว่า ไม่พร้อม แล้วก็ค่อยแบบว่าตัดเอาอยู่ที่หมู่บ้านของเราเลยดีกว่า ถ้าเราตัดเนี่ยมันจะมืดค่ำกันก่อนพอดี ไม่อยากปะทะกับซอมบี้ทุกคน ที่นอน ชึบ โอ้ยนอนยังไม่ได้ เร็วๆสิ โอเค เราจะไม่ยอมปะทะกับซอมบี้เด็ดขาด เราไม่ยอมเด็ดขาด เหนื่อยแล้ว แก ในคลิปมา15 นาทีแล้วนะเนี่ย ทางไหนก่อน อันนั้นใช่หินไหมอ่ะ ใช่ไม่ใช่ โอ้นี่ ไอ้นี่ไง นี่ไง นี่ไง ใช่ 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 ถูกทางครับพี่ ถูกทาง ตรง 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 เรากลับมาแล้ว แล้วเราก็ข้ามไปทางนู้น เพื่อกลับบ้านของเรา เราก็จะจบคลิปเถอะ เดี๋ยว แต่ก่อนที่จะจบคลิปเราจะไปปลูกต้นเชอรี่กันก่อน สร้างป่าไม้เชอรี่ก่อน แล้วใน EP หน้า โอ้ อะไรกันเนี่ย แล้วใน EP หน้าเราค่อยมาสร้างใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม โอเคนะ แล้วก็จะมีหมู่บ้าน ก็จะมีหมู่บ้านวิลเลจเจอร์เพิ่มขึ้นมา เพราะว่าอันนี้มันมีน้อยเกิน หมู่บ้านเราจึงไม่พัฒนา โอเค ตรงนี้ก่อนดีกว่าทุกคน EP หน้าค่อยมาว่ากันใหม่ เดี๋ยว ชึบ แล้วก็จะปลูกตรงนี้ หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ชึบ กี่อันอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว่าจะปลูกเป็นแถวไม่เป็นแถว เอ้า หมดแล้วเหรอ โอเค ตามนี้ จบคลิปได้แล้ว ยาวแล้ว เชือก
เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสำหรับ EP นี้ไม่มีอะไรเลยนะ ก็เป็นฟีลแบบไปตัดไม้ โอเค ใน EP 2 EP 3ค่อยว่ากันทุกคน อย่างที่บอกว่า EP 3ก็จะทำฟาร์มไม้เชอรี่ให้ดีกว่านี้ แล้วก็จะมาสร้างหมู่บ้านวิลเลจเจอร์เพิ่มนั่นเองนะทุกคนนะ แต่สำหรับใน EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแหละ บ๊ายบายทุกคน